สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติ Dissonance Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน
สวัสดีครับ
เดินทางภายใน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fifth Elements ช่องที่จะนำพาทุกท่านดำดิ่งสู่โลกแห่งจิตวิญญาณ แนวทางการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ความสุข และปลุกพลังแห่งการตื่นรู้ภายในตัวคุณ และสำหรับผู้ที่ต้องการสนับสนุนช่อง สามารถดูได้ที่ description ด้านล่าง และเพื่อแทนคำขอบคุณ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลด e-book ได้ฟรี และสำหรับวันนี้ เราจะมาเข้าสู่เนื้อหาในหัวข้อ จงระวังความสัมพันธ์กับผู้ไร้ปัญญาทางอารมณ์ จงระมัดระวังเมื่อคุณเข้าสู่ความสัมพันธ์กับผู้ที่ขาดปัญญาทางอารมณ์ คนเหล่านี้อาจไม่มีวันเข้าใจคุณอย่างแท้จริง เพราะพวกเขาจะถือเอาทุกอย่างที่เป็นเรื่องส่วนตัว และท้ายที่สุด ความรู้สึกและความคิดของคุณอาจไม่ได้รับการรับฟังและถูกมองข้าม เหมือนกับการพยายามสื่อสารผ่านกำแพง ไม่มีอะไรทะลุผ่านไปได้ จงระวังผู้ที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ ในความสัมพันธ์เหล่านี้ คุณจะพบว่าตัวเองตกอยู่ในภายใต้ของอารมณ์แปรปรวน ความโกรธและวันแย่ๆของพวกเขาตลอดเวลา เมื่อคนคนหนึ่งไม่สามารถจัดการกับอารมณ์ของตนเองได้ ความสงบสุขของคุณจะขึ้นอยู่กับอารมณ์ของพวกเขา คุณจะต้องเดินบนเปลือกไข่อยู่เสมอ ไม่แน่ใจว่าพายุลูกต่อไปจะพัดมาเมื่อไหร่ ผู้คนที่ขาดการตระหนักรู้ในตนเองก็อาจก่อให้เกิดอันตรายใหญ่หลวงได้เช่นกัน โดยที่มักจะไม่รู้ตัว พวกเขาไม่เข้าใจว่าคำพูดหรือการกระทำของพวกเขาส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างอย่างไร พฤติกรรมของพวกเขาสามารถทิ้งบาดแผลไว้ และพวกเขาก็ไม่รู้ถึงอันตรายที่พวกเขาได้กระทำลงไป คุณจะพบว่าตัวเองถูกทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากสิ่งที่พวกเขาไม่เคยตั้งใจ แต่พวกเขาไม่เห็นผลที่ตามมาจากการกระทำของพวกเขา ทำให้ความเจ็บปวดเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ยิ่งอันตรายยิ่งกว่าคือ ผู้ที่ไม่มีความเห็นอกเห็นใจ คนเหล่านี้อาจไม่เคยรับรู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไร พวกเขาไม่มีความสามารถที่จะเชื่อมต่อกับสภาวะทางอารมณ์ของคุณอย่างแท้จริง เพราะพวกเขาจดจ่ออยู่แต่กับตัวเอง พวกเขาจะไม่เข้าใจความเจ็บปวด ความสุข หรือความยากลำบากของคุณ เพราะอารมณ์ของพวกเขานั้นท่วมท้น จนทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวและไม่ได้รับการชื่นชม หากไม่มีใครบอกคุณเรื่องนี้ ให้ฉันพูดอย่างชัดเจน จงค้นหาความสัมพันธ์กับผู้ที่มีปัญญาทางอารมณ์ การตระหนักรู้ในตนเองและความเห็นอกเห็นใจ แสวงหาผู้ที่สามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ เพราะคนเหล่านี้คือผู้ที่จะมองเห็น คุณ ได้ยินคุณ และให้คุณค่ากับคุณอย่างแท้จริง หากคุณปล่อยให้ตัวเองถูกลายล้อมไปด้วยผู้ที่ยังไม่ได้พัฒนาคุณสมบัติเหล่านี้ คุณจะพบว่าตัวเองติดอยู่กับความผิดปกติของพวกเขา ต้องคอยชดใช้ให้กับความไม่โตและโกลาหลทางอารมณ์ของพวกเขาอยู่เสมอ ความจริงก็คือ คุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่า คุณสมควรได้รับความสัมพันธ์ที่มีการเติบโต ความเข้าใจ และการดูแลซึ่งกันและกันเป็นแกนหลัก ล้อมรอบตัวคุณด้วยผู้ที่เสริมพลังให้กับคุณ ไม่ใช่คนที่สูบพลังของคุณ ปกป้องความสงบสุขของคุณ เพราะมันคุ้มค่า โดยสรุป บทนี้ได้เตือนให้ระวังความสัมพันธ์กับคนที่ขาดปัญญาทางอารมณ์ Emotional Intelligence คนเหล่านี้มักจะไม่เข้าใจผู้อื่น เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ขาดความตระหนักรู้ในตนเอง และไร้ความเห็นอกเห็นใจ การอยู่ใกล้คนเหล่านี้จะทำให้เรารู้สึกเหนื่อย โดดเดี่ยว และไม่ได้รับการยอมรับ ดังนั้น เราควรเลือกคบหากับคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ เข้าใจตนเองและผู้อื่น เพื่อความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืน ซึ่งจะนำมาซึ่งความสงบสุข มาสู่ชีวิต แง่คิดสำคัญ คนที่ขาดปัญญาทางอารมณ์มักจะไม่เข้าใจผู้อื่น เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง การอยู่กับคนที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ จะทำให้เราไม่มีความสุขและเครียด คนที่ขาดความตระหนักรู้ในตนเอง มักทำร้ายผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว คนที่ไร้ความเห็นอกเห็นใจ จะไม่เข้าใจความรู้สึกของเรา เราควรเลือกคบหากับคนที่มีปัญญาทางอารมณ์ เข้าใจตนเองและผู้อื่น ความสัมพันธ์ที่ดีควรส่งเสริมการเติบโต ความเข้าใจ และการดูแลซึ่งกันและกัน จงปกป้องความสงบสุขในใจของเราด้วยการเลือกคบคน เราสามารถได้รับความสัมพันธ์ที่ดีและมีความสุข การพัฒนาปัญญาทางอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญสำหรับความสัมพันธ์ที่ราบรื่น การตระหนักรู้ถึงสัญญาณของคนที่ขาดปัญญาทางอารมณ์ จะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงความสัมพันธ์ที่เป็นพิษได้ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ หรือหากใครสนใจที่จะสนับสนุนช่อง เพื่อเป็นรักและแสงสว่าง สามารถส่งผ่านบัญชี หรือสนับสนุนหนังสืออีบุ๊กที่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิป ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและกำลังใจ เจอกันคลิปใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับ